จะดีแค่ไหน ถ้ากาแฟที่คุณทานอยู่ มีรสชาติที่อร่อย คุณภาพจากเมล็ดกาแฟที่ดีเยี่ยม และยังช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายอีกด้วย วันนี้เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟ Balans Coffee กาแฟปรุงสำเร็จ Balans Coffee เป็นผลิตภัณฑ์ที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากพืชสมุนไพรเกรดพรีเมียม คัดสรรวัตถุดิบเพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพและร่างกาย ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย และส่งเสริมสุขภาพ ผลิตจากเมล็ดกาแฟอาราบิกาเกรดพรีเมียม คั่วบดพิเศษให้กลิ่นหอมกลมกล่อม ทั้งยังมีส่วนผสมจากสมุนไพรที่สำคัญอื่นๆ เช่น น้ำมันรำข้าว ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ช่วยลดคอเลสเตอรอล คอลลาเจนจากแครอทช่วยในการชะลอวัย และการเกิดริ้วรอยแห่งวัย ถั่งเช่า ช่วยลดความดันโลหิต ชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย เห็ดหลินจือ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย บรรเทาอาการอ่อนเพลีย หญ้าหวาน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงตับ วิตามิน บี หก และ สิบสอง ช่วยบำรุงระบบประสาท ลดความเครียด ช่วยเสริมการสร้างเม็ดเลือด ใบแปะก๊วย ช่วยบำรุงสมอง และความจำผลส้มแขก ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมัน และควบคุมน้ำหนัก สารสกัดอื่นๆที่จำเป็นต่อร่างกาย เช่น ลูทีน สารสกัดจากอะเซโรราเชอรี่ สารสกัดจากเม็ดองุ่น กระชายดำ ถั่วขาว และอื่นๆ ทั้งหมดนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์กาแฟ Balans Coffee รับรองการผลิตด้วยมาตรฐานสากลระดับโลก จี เอ็ม พี และ อย.
สำหรับผู้ที่มีอาการหรือว่ามีท่านใดสนใจจะโทรมาสอบถามหรือปรึกษาอาการนะครับ สามารถโทรมาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เรามีคำแนะนำเรามีโปรโมชั่นดีๆแนะนำท่าน และก็จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางครับผม